เราจะขับเข้าไปเลยเหรอพี่โตมาแอบก่อนก็ได้ค่อยเข้าเหมือนประวานอ่ะ
พี่โตพี่จ้าอยู่ไหน
ไม่ฉัน
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างตรงสามแยก
โอเคเจอละ
เห็นมันจะมีตู้ไฟอยู่อ่ะเอาตำรวจข้างในเลยอ่ะอยู่สามแยกสามแยก ด้านทางมาจาก ร้าน
เดินหลังยูโทเปียเลยนะ
ถ้าไปเนินหลังก็ได้ไปจะได้ส่องดูง่ายๆ
ไป ตำรวจเราอยู่ไหนกันหมดอะคะ
อยู่ตรง
เปียเลยอะตรงที่จกปูนอะ
เพราะว่า เมื่อกี้ตอนเข้ามาตรงเนินตรง ทางเชฟอะมันเป็นเชฟพอกลับเข้ามาตรงที่ กิลเลอร์ปาร์คที่จกปูนก็เป็นสภากับหมอยืนอยู่ใกล้กันเลย
หมอเดินมาที่เราหมอเดินมาที่เราใส่หน้ากาก
ตะเกาคนหนึ่ง
มาตรงข้ามกับเนินปะตรงข้ามเลย
เนี่ยมาอยู่ยูโทเปียแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นบนขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
วันนี้แหละจ้าขึ้นมาเลย วันนี้คือไม่ต้องส่องกล้องแล้วมองเข้าไปเห็นเลยว่าใคร
โอเคโอเคได้
ระวังวิ่งตกเขาด้วยนะ
มีเชฟ
เดี๋ยววิ่งตรงๆ
ต้องมีเชฟ
เขาต้องคลองแหละมันพื้นที่เขา
เอาอาวุธมาเปล่าเอาอาวุธมาเปล่า
เอามาอีกเหลืออะไรอ่ะ ดูหมอที่ใครถืออาวุธเอาหมอที่มีอาวุธก่อน
พี่ผักเข้าไปแล้วเหรอ
พี่ดู อันนี้เฉย
พี่สักอะไรนั่นพี่ผัก
สภาแอบตรงบ้านนะพี่ผักเข้าไปแล้วเนี่ยอยู่ในวงแล้วนะ เดี๋ยวแล้วเราจะลงตรงนี้เรา
เชฟเขาจุ่มแล้วนี่
เดินลงนะเดินลงอย่าวิ่งลงนะวิ่งลงมันจะลง
จุ่มได้ตั้งแต่ลงเลยนะ เชฟจุ่มมานะ
หมอเหมือนจะเข้าหมอเหมือนจะเข้า เราเข้าวงแล้วเหรอ
เข้าไปคนเดียว
เข้าทำไม
ไม่ได้เล่นไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วอยู่บนอ่ะมันไม่วิ่งขึ้นมาหรอก
ไม่อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
หมอลงข้างล่างนะ
เราอะอย่าเพิ่งเข้า
ไม่เห็นมีใครถืออาวุธนะเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งถืออาวุธนะ
เชฟได้แล้วมั้งนาทีจะครึ่งแล้ว
เอาไม่ใครตัด
ก็ไม่มีใครเข้าไงก็ให้เชฟไป
ให้เชฟไปงั้นก็ให้เชฟไป
ให้เชฟแล้วเดี๋ยวค่อยตีกัน
แต่เขาอยากเอาก็เอาไป
หมอไม่กล้าเล่นก็ปล่อยเขาไปงั้นตามนั้น
เลย
ได้แล้วงั้นอ่ะปล่อยไปเลย
ไม่ได้แล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
จบ
ได้แล้ว เลิกกี่ได้ไปแล้วใช่ปะ
ได้แล้ว
ไปแบบนี้เอาสนุก ต้องซีเรียส
วงดิเอาวง
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยว
รอก่อนรอก่อนดูทรงเคฟก่อน
เอากล่องไปแล้วอ่ะเฮ้ยมีกล่อง
ได้อยู่แล้ว เขาได้อยู่แล้วนานขนาดนั้นน่ะ หมอไม่เข้าไงก็จบตามนั้น
งั้นไม่ซีเรียสนะ
เอาข้าวกับเอาน้ำดีกว่าเอาข้าวกับเอาน้ำดีกว่าไหมเอาข้าวกับหมองดีกว่าไหม
แบนเดดพวกนี้เรายังต้องใช้
งั้นลงเลยเป้า
ไปรีสมอง
เล่นเลยดีกว่าไปเล่นเลยดีกว่า
ไปเล่นสนุกดีกว่า
ก็เขาได้ไปแล้วนี่
ไปทุบหมอเลยว่าล่ะไปทุบหมอเลยว่าล่ะ
ไปดิไปดิมาดิ
ไปดิเข้าตีหมอเลย
ก็อยู่ในวงแล้วเนี่ยอยู่ในวงแล้วเนี่ย เอาดิมาเลย
ไม่เอาเชฟเอาหมอ
เอาอะไรกันแน่
เอาหมอ
เนี่ยเอาได้เอาเร็ว
หมอหมอเล่นหมอไปเล่นหมอไปเล่นหมอไปเล่นหมอ
ได้เอาเหอะเอาหมดตอนนี้เอาหมดเอาหมด
รอ
ใครอยู่กลางไอ้กล้วยสุดยอดกล้วยเพื่อนรัก
กล้วยสวย
กล้วยเฮีย
กล้วยตามกล้วยตามกล้วย
อยู่ไหนหมด
เพื่อนเว้ย
เขาบอกว่าหมอไปเอาเชฟ
เอาหมอเชฟ
ไปเล่นหมอไปเล่นหมอไปเล่นหมอออกมา
ออกมา
ไม่เอาไม่เล่นกับเชฟไม่เล่นกับเชฟไปเล่นกับหมอไปเล่นกับหมอเร็ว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 ไปเล่นกับหมอ
กล้วยจุ่มทำไม
ไป
ไอ้กล้วยออกมาไปเล่นกับหมอไปเล่นกับหมอไปเล่นกับหมอ ปล่อยเชฟปล่อยเชฟแล้วไปเล่นกับหมอ
เอาตัวหลุดหมอ
เละ
ฟังเลยจ้า
หลวงพี่หลวงพี่ไปทางไหนหลวงพี่
เอาหมอ
เล่นหมอเล่นหมอเล่นหมอหมอ
ไปหมอ
หมอขาวเนี่ยนะ
โตไปเอาหมอเลย
เอาเร็วเร็วเร็ว
เอาก็ได้เว้ย
หนูเล่นไม้เล่นเลยแล้วกันไม่มีอะไรทำหรอ
เอาเลย
อร่อยกล้วยอร่อย
ทำไมเนี่ย
กล้วยเอาดิกล้วยเอาดิ
โอ้ยหน่วง
เอา
สวยพี่โต
น้อยไม้เหลืองเหลืองเลือดแล้ว
ตบหน้าตีตำรวจ
สองทีแล้วพี่ขี้หัวพี่โตก่อน พี่โตไม่นานหนู
พยายามอย่าตีตัวเดียวกันนะอย่าตีคนเดียวกันจ้า พยายามหาตัวที่หลุดอ่ะอย่าซ้ำอย่าซ้ำเยอะ
โทษโทษโทษ
พี่โตไม่ด่าหนูห้าหัวแล้วพี่
ตำรวจอย่างเดียวเลยว่ะ
ห้าหัวแล้วพี่ ห้าหัวแล้ว
เจ้ามันเจ้ามัน เอาเจ้า
ปล่อยเพื่อนปล่อยเพื่อนเล่นปล่อยเพื่อนเล่นปล่อยเพื่อนเล่นอย่าซ้ำกันอย่าซ้ำกัน
คนเดียวแล้วเหลือคนเดียวปล่อยเพื่อนเล่นเลย
หัวพี่โต
ดีเลย
ไม่มีบอกคนเลย
ไป
บัดเดียวจะตุยแล้วบัดเดียวจะตุยแล้วไม่ไหวแล้ว
หมอคนเดียวอ่ะ
ช่วยด้วย
หัวจ้าซับหัวตำรวจจังเลย
พี่หกหัวแล้วหกหัวแล้วหัวพี่โตหัวแล้ว
จัดให้จัดให้เดี๋ยวจัดให้แจม
ไปเอาอีกเอาอีกโคตรมันเลย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วบัดเดียว
พี่พี่ถอยเลยพี่
ไอ้กล้วยอย่าต่อยกูไอ้กล้วยอย่าต่อยกู
ไอ้กล้วยอย่าต่อยกู
โอ้ยเลือดเต็ม
อุ้ยเดี๋ยว ไปหมอคนนึงหมอคนนึง
ไปช่วยสภาไปช่วยสภา
ช่วยสภาช่วยสภาไป
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้โหโคตรวับ
เหม็นสวยสวยสวย เหม็นเอาหน่อยเหม็นเหม็นเอาหน่อยเหม็น
เจ็ดหัว
ไอ้เอาสภาสภา
โอ้ยเจ็บ
เจ็บมากๆเลยค่ะ
หนูขอโทษสองศพตรงนี้
เออเลือดครึ่งหลอด
กล้วยมันทำร้ายเรา มันกบฏกบฏ
ขอโทษ
มันเป็น impostor ไอ้จ้ามันเป็น impostor
ไอ้จ้า
ไอ้จ้า
เดี๋ยว
ไอ้จ้า
ไม่ต่อยกันเอง
ข้างหน้ามันไม่ถือไม้แล้ว
ไปตีเขาดิไม่ได้ตีกันเอง หนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
หน้าให้คนอื่นถือไม้บ้างให้คนอื่นเล่น
ไม่เอาไม่ให้หรอก
ให้สภาก็ได้สภา
พี่แปดหัวรวมหัวพี่โตกับหัวพี่ผักอ่ะ
เออ สาอุ้มพี่โตมาให้
ก็ขอโทษได้ไหมล่ะพี่
เลือดเต็มเลือดเต็ม
เลือดครึ่งนึงอ่ะโอ้ มันจะเลย
โอ้สาบเป็นนัวกับเชฟเลือดครึ่งหนึ่งมายังไม่
ไปนัวเลยไปนัวเลยไปนัวไปนัวเลยตอนนี้ตีมั่วเลยเนี่ยไปเลย
ไม่ได้อะ
ตีมั่วเลย หัวอะไรนะมันไปนะเห็นไหมน่ะ
พี่เหม็นไปแล้วอ่ะ
ไปเลยไปตีมั่วเลยสนุกเลย
ลุยเลยลุยเลย สนุกเต็มที่ลุยเลย
เพราะพี่ตายกันแล้วใช่ไหมล่ะ
เออไปเลยไปเลยไม่มันไม่มีอะไรแล้วไง
ใช่ใช่หนู
ไปนัวเลยไปนัวเลย
ไปตีเล่นกับเขาแบบไปตีเล่นกับเขาแบบไม่มีอะไรทำแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวรอก็ได้เดี๋ยวเชฟกับสภาก็ต้องเล่นกันอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราอีกขอ3 นาทีสุดท้าย3 นาทีสุดท้าย
เออ3 นาทีสุดท้ายเชฟเหลือค่อยซ้ำเชฟแค่นั้นแหละ
หมดก็ให้เขาไปเล่นอย่าง
พาไม่ใกล้ดิเดินไม่ใกล้ดิเดินไม่ใกล้ดิเออจ้าตีแมทดิตีแมทดิ
เดี๋ยว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
พูดมาพูดมา
เอาเลย
พูดมาพูดมา
เชฟมาเชฟมา หนูต้องขึ้นที่สูง
ตำรวจสภาพนี้
ขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงวิจารณ์ง่ายวิจารณ์ง่าย
ที่สูงมันตีข้างบนนะ
หนูจะเล่นง่าย
ต่อยแล้วต่อยแล้ว
ตำรวจสภาพกระเพกอยู่แล้วเนี่ย
เขาก็เพกทุกคนตอนนี้ <laughs> มีสิริมีผมมีกล้วย
บัตรเดียวเท่านั้นเนี่ยอย่าให้ใครเข้ามาใกล้นะ
ต้องโยกหลบอย่างเดียว คือไม่ได้กลัวคนอื่นเลยนะกลัวเนี่ย lightsaber เนี่ยแหละ
ไปไอ้จ้า
ไปไหม เอาไงเอาไงเราอะ
ไม่รู้
กระหนกหรือเปล่ากระหนกหรือเปล่า
70 เปอร์70 เปอร์
5 นาที
เอาเชฟไหมเชฟไหมขอเชฟไหมเชฟไหม
วิ่งไปเล่นกับเชฟไปวิ่งไปเล่นกับเชฟอ๋อแม่ง
เออใส่เชฟเลย
เรียกมันเอาอีกแล้ว
เฮแจนเก็บ stamina ไหม
ก็เมื่อกี้เห็นมีคนมาร้องเรียนอยู่
น้องเรียนอะไรอ่ะ
ข้างหลังเชฟมาข้างหลังเชฟมาข้างหลังกลับหลังกลับหลัง
เชฟมาเล่นกับเราเชฟเล่นกับเราเชฟเล่นกับเรา
มาดิ
มาดิหนูขึ้นที่สูงอะดิ
จะไปตายแทนลูกพี่
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นขึ้นที่
มันมีตรงไหนสูงมั้งวะเนี่ย
สูง
เชฟหลุดมาตัวหนึ่งสีแดงๆเชฟหลุดมาตัวหนึ่งสีแดงแม่งวิ่งมาหนูชัวร์เลยอารมณ์อะ
นี่ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้เล่นตรงนี้เลย
จะออกวงแล้วเฮ้ย
ระวังอย่าออกวง
ยังมีขอบวงอยู่
มา
โอเค
อ้าวพี่สิริยังไม่ได้สวนเลย
โอ้ย พี่ตีหนูทำไมเนี่ย
มันล็อกเอง
มันตีไม่ได้มันสูงเกินไป กล้วยแม่งบังพอดีด้วย
เหลือกันอยู่กี่คนเนี่ยจะบอกว่าแค่เนี้ย
เหลือเราสองคน ไอ้กล้วยไม่ขวางทางอ่ะ
เราม่วงทำงาน
ก้าวหัว ใช้เพนนั้นไม่ได้ครับ
พี่จ้าเลือดเท่าไหร่
ประมาณ40เหลือเราสองคน
นี่ก็ประมาณ40โอเค
ทำไงดีอะเหลือสองคน
ได้ข่าวชี้ไป3เหรอครับ ชี้ไป3เลยเหรอ
เกิ
นไปหรือเปล่า
ชี้ไป10
ชี้เพื่อนอะไป3ใช่ไหม
ชี้เพื่อน3แต่ชี้คนอื่น7ไงก็รวม10
แย่ลูกโคตรเท่เลยว่า
ไปเล่นข้างในกันเจ๊แดนปะ ไม่มีอะไรทำแล้วปะเถอะ ไปเหลือแต่เชฟแล้วเหลือแต่เชฟแล้ว ไม่ตายวะเออดีเลยตายเว้ย พี่เราได้ เราชนะ แต่ของหายแล้วนะ
หมอ
มาจากไหนวะหัวสับปะรด
หมอตัวนึงเอาเร็วเร็วเลย
เจ๊มาช่วยหนูตอนหน่อย หมด
จ้าคุมไหมหน่อย
โอเค หมดแล้วพี่ ไม่แต่เขาได้ของไปแล้วครับ หนูยืนคุมครับไงล่ะ
นู่นเห็นไหม
ไปตี
ตีมีนข้างหลัง
ไหนอะ
นู่น
ขวา
ขวาหลังอะด้านหลังอะ ด้านหลังอะตรงภูเขาอะด้านหลัง
หนูจะไปตีแอดมินหนูจะไปตีแอดมินหนูจะไปตีแอดมิน
ไม่มีหลุด
นี่แน่ โอ้โหบาเชโคตรแรง หัวครับ
ข้างหน้ายึดไม้ใครเล่นไม้ครับใครอยากเล่นไม้
พี่โตหัวมาบังไอ้กล้วยก็หัวมาบังส่วนพี่ผักก็ก้มทำอะไรไม่รู้
ก้มทำอะไรไม่รู้กำลังแบกพี่โตมา
เขา
คือ
เฉยๆยืนเฉยๆด้วย
พี่ยงโย
ขอเจ็บแทนนะบอกเลย
โอ้พี่โตบอกว่าพี่โตไม่ได้เล่นเลยพี่โตเหงา
เลือดเต็ม
เลือดยังไม่เท่าไหร่ไม่ใช่เหรอ
ผมขึ้น
ไปสองหมัดเอง
พี่ผัก
ไป
หนูเก่งเปล่า